เป็นธรรมดาที่คนทั้งหลายเนี่ยฟังคำศาสดาแล้วจะไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วยไม่เอา พรหมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายเพลิดเพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสอันเป็นทิพย์ ฟังธรรมพระศาสดาแล้วห่อเหี่ยวใจ นะอ่า นี่มันเป็นอย่างนี้โยม นะแต่ใครล่ะอยากตายไม่มีใครอยากตาย แต่พอบอกวิธีแก้ตายไม่มีใครอยากทำเพราะต้องละสิ่งที่ตนเองชอบ ใช่ไหมสิ่งที่ตนเองผูกพัน เนี่ยมันสวนกันอย่างนี้ มันจึงต้องแลกเอาอะ ระหว่างความทุกข์ที่เขากำลังได้รับเนี่ยเป็นมะเร็งขาขาดแขนขาด วันก่อนก็มีคณะของคนพิการมาขาขาดสองข้างนะสันหลังบิดเบี้ยวอะไรเนี่ยมา ไม่มีใครอยากเป็นหรอกโยมเขาก็เคยเป็นคนดีๆอย่างเรา แล้วก็ประสบอุบัติเหตุอะไรต่ออะไรบ้าง นะ เนี่ย ดังนั้นเวลาเขาประสบความทุกข์แสนสาหัสอย่างนี้ เขาก็อยากจะออกจากความทุกข์ใช่ไหมอ่า ดังนั้นคนเนี่ยพอยังเพลินกับความสุข มีเงินมีทองลาภชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆก็ลืมไงเพลิน ลืมตายเลย เพลินกับรูปเสียงกลิ่นรสลืมตาย นะลืมเจ็บลืมป่วย นะพอเจ็บป่วยมาถึงนึกได้ เพื่อนอาตมาเนี่ยกินเที่ยวโอ้สำเร็จเทเมาเพื่อนฝูงเตือนก็ไม่เชื่อ ไปตรวจโรคอีกทีมะเร็งกินแล้ว นะ พอมะเร็งกินก็หาหนังสือธรรมะใหญ่เลยเอออาจารย์ไหนดี นะเจอพุทธวจนะก็ยังงงพุทธวจนะคืออะไรอะ <laughs> เราไปให้แล้วยังงงอีกคำศาสดาใช่ไหม หนังสือธรรมะเต็มหัวนอนเลยนะแต่ก่อนไม่เคยแตะเลยพอใกล้จะตายแล้วเอาละหาหนังสือธรรมะแล้ว ใช่ไหมอยู่หกเดือนตอนนี้ตายไปแล้ว ใช่ไหมอืมกินเหล้าสูบบุหรี่เที่ยวเตะตลอดใช่ไหม เรียบร้อยเลยอายุสั้น ร่างกายทนไม่ไหวหรอกใช้งานมันมากอะนะ